โอเค ก็วันนี้นะครับจัดดีๆสวยมาขายให้อีกแล้วนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ปิดอีเวนต์นะครับ อยากได้นาเดียไปเล่น แนะนำตัวนี้เลยค่อนข้างคุ้มนะ ก็การ์ดนะครับมี นาเดียสายล้มนะ สุดเถื่อน ยัดคุมเต่าให้แน่นๆเลยนะครับ มีซากุระดีมิเตอร์ แชมเปี้ยนมิเนอร์วา ปีศาจโรมี่ ราชินีเพลงล็อกนะ การ์ดก็มีประมาณนี้เลยนะครับผม นี่เลื่อนให้ดูตามคลิปทุกอย่างเลยนะครับ ใครอยากได้ตัวโหดๆอย่างนาเดียไปเล่นนะ ต้องจัดแล้วจังหวะนี้ สวยคุ้มแน่นอน ตัวนี้จี้หลักๆนี่คือเพียบเลยนะครับ อย่างอย่างเด็ดอ่ะ อ่า มี ก็มีหมวกลา หลุมดำมุดนะ โกเลมโล่ก็มีแปนท้องฟ้า มีเนอร์ หูจี้โคตรดีอะ เรดมอนเตอร์นะครับ นี่มีประมาณนี้เลย ใครหาอยู่นี่ผมแนะนำ อันนี้เป็น option นะครับ ก็จิ้มให้ดู เรดมอนเตอร์นะ จี้หายากมาก ป้องกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ออกเกาะ แกนแม่เหล็กดูด มี แปนกระโดดสีชมพูด้วย แล้วก็หมีเนวนา แปนท้องฟ้านะครับ ป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โกเลมโล่ป้องกัน สี่สิบ โอ้โห จี้ออฟโคตรดีเลย ตัดนางฟ้าครับผม อ่า ก็หลักๆนะครับ มี ประมาณที่ให้ดูอ่ะ อ่า หลักๆนะ ไปดูลูกเต๋า เต๋าก็ใหม่ล่าสุดนะครับ ใครจะซื้อทัก Facebook หรือแฟนเพจมานะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ